สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วัด พระไสยญาติภูค่าวนะครับ
หรือวัดภูค่าวนะครับ
ร่มรื่นนะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะครับ
วัดภูค่าวนี้ตั้งอยู่อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ข้างในก็ มีที่จอดรถให้นะครับสำหรับ คนไม่เยอะนะครับคนไม่เยอะก็ขี่รถเข้ามาข้างในก็ได้นะครับอันนี้ผมเดินสำรวจ เพิ่งจะมาครั้งแรกนะครับ เป็นวัดที่อยู่บนเขาเนาะ ทางผ่าน ระหว่าง เส้นทางจะไป อำเภอสมเด็จ นี่อยู่จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ ที่มาจากทางเขื่อน ลำปาวนะครับทางเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์ ก็ถ้าใครจะมาเนี่ยขับรถมาก็ได้นะครับแต่ถ้าเดินมาเนี่ยก็จะเหนื่อยนิดนึง ก็ จะมี นี่ทางเข้า พระพุทธ ไสยญาตินะภูค่าว ก็จะดู ร่มรื่น
วัดภูค่าวในจังหวัดสมเด็จมะละกอ
ทางด้านนู้นก็จะเป็นรถวิ่งเข้ามาแล้วก็จะออกทางนู้นครับ ก็จะวิ่งออก ด้านขวานะครับตรงนู้นเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ตรงนู้นครับตรงนู้นก็จะมีป้ายบอกให้เลี้ยวขวาออกถนนใหญ่ ไปที่เจดีกันครับไปดูเจดีกัน พาชมบรรยากาศครับ ไปได้ครับตามสบายครับ ข้างในนี้ก็จะมีลานจอดรถนะครับข้างในข้าง เดี๋ยวก็เดินขึ้นไปตาม
ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปที่ศาลาครับ
จังหวัดชัยภูมิ อันนี้จังหวัดชัยภูมิ
นี่จังหวัดอะไรลพบุรี ลำพูน
มันมีชัยภูมิ
มันเป็นต้นจามจุรีต้นนั้นไม่ใช่หรือ
เราหาหินมาจากไหน เราหาหินมาจาก
นี่ไงหินก็วางเนี่ยลูกก็ เรียงไปไหว้พระก่อน
เดินไปทางเพื่อนลงมาทางพี่
จ้า สวยมากสวยมาก
อันนี้ยาวคนนะ
ไหว้แล้วไหว้
อันนี้ยาว
จ้า
ทางไหน
เราก็สามารถเดินรอบๆวัดได้นะครับ ก็จะมีอันนี้ผมขึ้นด้าน อีกด้านหนึ่งของวัด ทางเดินนี่ก็จะปูด้วยเป็นหิน ตามทางเดินนะครับ เป็นหิน
ไหว้พระตรงนี้ก่อน ถอดรองเท้าถอดรองเท้า นั่นแหละ นั่งตรงนั้นอ่ะไหว้พระ นั่นแหละนั่งนั่ง ห้ามนั่งข้างบน ไปมีที่อื่นต่อ
ยัง นี่ อยู่ข้างใน
อิงไปถ่ายกับแม่ไหม
ไป
เดี๋ยวไปปรับหมุนที่นี่มันปรับเสียนะมันปรับไอ้ซ้ายขวาได้นี่นี่ นี่
มาบอกกันไปตอนแรก
บอเดี๋ยว
อ้าสมบัติ ขึ้นหลัง ขึ้นหลังแม่
นี่ซ้ายนี่ซ้ายซ้าย
พญานาค
แล้วทีนี้ก็ลงเลยทางนู้นนะ
ว่า
ฮะไป
ไป เดี๋ยวมันจะพัง
อืม
ยังไม่ถึงไหนมุกอะ
เพิ่นก็เห็นไปมันจอด
บอกคือกว่า มีต้นบักมี่ ในต้นบักมี่ พอมาให้อย่าง
คือต้นที่พระพุทธเจ้าประสูติ เรื่องพระนิพพาน พระ
ระบุ บอก
ประสูติเกิด อันนี้ก็เรียกว่าดอกสละค่ะ
มาถ่ายให้ ถ่ายอย่างเดียวนะไม่มีอะไร ถ่ายง่าย
ครับสำหรับทริปนี้ก็มาเที่ยวที่วัด พุทธนิมิตรหรือวัด ภูค่าวนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ ก็ทริปนี้มาเที่ยว ก่อน ส่งท้ายปีเก่าเพื่อต้อนรับปีใหม่ครับ ขอให้ท่านทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ที่วัดภูค่าวอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ สวัสดีครับ